สวัสดีครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ แล้วก็ คำแนะนำก่อนดูคลิปนะครับ คลิปนี้เป็นเรื่องเล่าสัพเพเหระนะครับ อาจจะไม่โดนจริตโดนใจท่านนะครับ ท่านเลื่อนผ่านได้เลยนะครับ แล้วก็ สวัสดีสำหรับท่านที่รอคอยพ่อมดน้อยขี้โม้นะครับ มีเวลาอยู่นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะมา ขี้โม้ให้ฟังคลิปนี้ ผมใช้ชื่อคลิปว่า ความสำคัญของใจนะครับ ก่อนที่จะไปทำภารกิจเดินทาง 18 กับ 23 18 กับ 23 นะครับ กลับด้วยนะ ไม่ใช่บนหรือล่างนะครับ กลับด้วย กลับด้วย ไปไม่กลับก็จะหลับไม่ตื่นนะ ก็คือกลับด้วย ก็คือผมจะมาพูดถึงความสำคัญของใจ ใจนี่ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างรวมมาอยู่ที่ใจ ใจเราตั้งมั่นว่าอย่างไร ทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจ ใจบอกว่าต้องสู้ก็ต้องสู้ ใจเราบอกว่าไปก็ต้องไป ใจบอกให้ทำ แต่ต้องดูก่อนนะว่าใจเรานี่สั่งไปในทางไหน ถ้าเรารู้ความสำคัญของใจเราก็ต้องมาฝึกใจ การฝึกใจก็คือฝึกรับรู้ในสิ่งที่ดี พอกระแสจิตเป็นตัวรับรู้ รับรู้มาแล้วมาเกิดอาการที่ใจ เมื่อใจดีทุกอย่างก็ดีหมด เมื่อใจร้ายทุกอย่าง ก็ร้ายหมด ใจดีไว้เลย อะไรจะเกิดก็เกิดให้ทำดีไว้เลย แล้วก็รักพอจิตใจเราดี เราก็ต้องรักษาระดับจิตใจ แต่อย่าลืมนะครับว่า กายกับใจเป็นของคู่กัน เราก็ควรที่จะรักษากายเราให้สมบูรณ์ก่อน จิตแกร่งอยู่ในกายที่แกร่ง จิตนิรมัยอยู่ในกายนิรมัย เราก็ต้องมีจิตใจที่เข้มแข็ง แต่ถ้าร่างกายเราอ่อนแอ มันก็ไม่ได้ มันต้อง รักษากายก่อน รักษากาย รักษาวาจา รักษาใจ ถ้ากายเราก็คือรถคันหนึ่ง เราจะขับรถจากอุบลไปเชียงใหม่เนี่ย ถ้ากายเราหรือรถเราไม่สมบูรณ์นี่ เราจะถึงไหม แล้วถ้าเชียงใหม่ก็คือสิ่งที่เราจะไปบรรลุ หรือการบรรลุธรรมเนี่ย จิตเรากายเราเนี่ย จิตเราไปแล้ว แต่ว่ากายเราไปไม่ถึง เราต้องรักษากายเราก่อนนะครับ ความสำคัญของใจ ทุกสิ่งทุกอย่างรวมมาอยู่ที่ใจ การจะฝึกใจให้มีกำลังที่แกร่ง เหมือนถ้าใจเราเนี่ยอยู่ใจคือความเป็นกลาง เราต้องรวมมาเป็นความเป็นกลางใจเราให้บริสุทธิ์ก่อน แล้วทีนี้การรับรู้เรื่องต่างๆถ้าเรื่องไหนมันไม่ดีเราก็รับรู้แล้วเราก็วาง ก็อย่างเหมือนถ้าอายุนะครับอายุมันเป็นเพียงตัวเลขพ่อมดน้อยนี่อีกไม่กี่ปีก็จะได้รับเงินเดือนแล้วนะ แต่ก็ทำตัวเป็นปัญญาอ่อนอยู่อย่างนี้นะครับปัญญาอ่อนมันเราไม่แบกอายุสิ อายุก็เรื่องของอายุ เราไม่เอามาแบกวุฒิการศึกษาต่างๆบางคนก็แบกวุฒิการศึกษาอู้ทำไมดูหน้าเกรงขามเป็นด็อกเตอร์หรือเป็นอะไร อันนั้นก็อาจจะเป็นสิ่งที่พันรับรู้มา การบรรลุธรรมเคร่งนะเคร่งนะ ปริญญาธรรม9ประโยคนั่นนี่โน่นนะแบบเคร่งนะบวชมาเป็น10 ปี อันนั้นก็อยู่ที่การสื่อสารของแต่ละบุคคลมันเป็นเรื่องของปัจจตังนะครับ คลิปนี้ผมจะพูดไม่เยอะนะเดี๋ยวตกเครื่องสักก่อน <laughs> ตกเครื่องไม่รู้เรื่องอีกแล้วนะครับพ่อมดน้อย ชุดอื่นก็ใส่เป็นใส่ให้คุณแม่บอกเราจะไปใส่ เป็นชุดนักบวชนักพรตฤาสงฤาษีแล้วขึ้นเครื่องนี่เขาก็จะมองเป็นตัวแปลกประหลาดเราอยู่ในโลกเราก็ทำตามโลกแต่เราไม่ได้ติดที่โลกมนุษย์ เราอยู่ในของสมมุติว่าเราก็ทำตัวสมมุติว่านะครับ ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานเราต้องสื่อถึงใจให้ได้ถึงใจ แม้ทั้งความศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเรา ผมบอกว่าผมไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ แต่ผมทำจิตใจให้ผมเปรียบเหมือนน้ำใสๆเนี่ย แล้วก็จะสามารถมองเห็นอะไรได้ไหม ถ้าเป็นสื่อกลางเนี่ยน้ำใสๆเนี่ยเอาเหรียญบาทเหรียญหนึ่งหล่นลงแก้ว เราก็ย่อมมองเห็นเส้นผมเส้นหนึ่งหล่นลงแก้ว เราก็มองเห็น ถ้าความละเอียดของใจเราเปรียบเหมือนจิตใจเราเหมือนกระดาษบางๆทิชชู่เนี่ย สีดำมาก็ซึมเห็นสีเหลืองมาก็ซึมเห็น นะครับ ถ้าเราสื่อแล้วก็ละเอียดสื่อถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรากำลังสื่อสารล่ะ เราก็รับรู้ด้วยใจ อันนั้นคือการรับรู้ หลวงปู่สิมพุทธาจาโรวัดถ้ำผาป่องก็เป็นลูกศิษย์ รุ่นต้นๆของหลวงปู่มั่น หลวงปู่สิม ก็อยู่ทางเชียงใหม่ หลวงปู่สิมเทศว่า บุญและบาปให้ผลตลอดเวลา แน่นอนครับใช่ เร็วกว่าการไปเขียนยิ่งกว่า บาร์โค้ดที่ทางมนุษย์โลกว่ากันทำปุ๊บแล้วต้องสแกนก่อนนะไม่ต้องสแกนเลยนะบุญทำปุ๊บก็เกิดปั๊บบาปทำปุ๊บก็เกิดปั๊บบุญและบาปให้ผลตลอดเวลา และเวลาเราจะทำอะไรจิตเราตั้งใจไปตรงนี้ พลังงานบุญที่เรามีก็จะไปเปิดทางให้เรียบร้อยแล้วเปิดทางปุ๊บไปละ ถ้าเรามีบาปเยอะกรรมก็จะไปขวางทางเราละ ใจเราเป็นบุญเหมือนย้อนกลับไปว่า1633ใจผมเป็นบุญ ใจเราจะไปเปิดอยู่3ที่ แล้วผมก็สื่อสารแล้วก็บทสวดต่างๆที่เป็น เราต้องเข้าใจถึงว่าหัวใจของบทสวดมนต์หลวงปู่มั่นท่านเทศสอนว่า บทสวดมนต์นี่นะไม่ว่าเราจะสวดในใจก็ตามระลึกในใจเท่านี้ก็ได้อานิสงส์เท่านี้เท่านี้แม้ทั้งสวดเต็มเสียงสุดกู่ได้อานิสงส์มากมาย หลายร้อยจักรวาล เราต้องมีความเชื่อและศรัทธาก่อนว่าพระพุทธเจ้ามีจริงบุญบารมีขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีจริงเราก็ต้องทำด้วยความเคารพรักศรัทธาด้วยใจ แล้ว3ที่ที่ผมน้องพูดเมื่อคืนปั๊บอ่ะ ผมไม่ได้พูดถึงความศักดิ์สิทธิ์ของโกโก้พ่อมดน้อยนะแต่ผมกำลังสื่อสารว่าบทสวดไม่ว่าจะสวดที่ใดสวดที่62หมู่9ก็เป็น62ออก63วันที่12ที่ทำพิธีสวดใหญ่นะก็คืออาราธนามาหมดมีคนนั่งอยู่คนเดียวนี่แหละ คนนั่งอยู่คนเดียวก็ยังเป็นครึ่งผีครึ่งคนอยู่นะครับก็เป็นครึ่งผีครึ่งคนอยู่แล้วทำไมต้องออกวันที่12แล้วที่3ที่ก็มีมูลค่ารวมกันมากกว่า100ล้านโกโก้พ่อมดน้อยไม่ได้ไปนั่งทำพิธีใส่เครื่องทรงองค์วงลงเจ้าแบบนั้น ผมก็นั่งสวดบนรถ1633ทั้ง3ที่เลยนะครับมันลงไม่ได้มันแฉะแล้วก็นั่ง แล้วก็สวดบนรถ3ครั้ง รถก็เลยแล้วก็มุ่งไปด้วยความโอ้โห ถ้าใจไม่ไป ถ้าใจไปต่อให้ย้ายภูเขามาถมทะเลเราก็ทำได้ทุกอย่างสำเร็จที่ใจจริงๆไม่งั้นครูบาอาจารย์ท่านก็คงไม่สอนให้เรื่องรักษาใจหรอก ธรรมะศีลต่างๆเป็นเครื่องป้องกันกรอบให้เราอยู่ในกรอบเพื่อให้เรารักษาใจ เหมือนเด็กยังเขียนหนังสือไม่เป็นก็ต้องเขียนตามรอยปรุมีกรอบก่อนถ้าช่ำชองแล้วก็นอกกรอบได้แต่ต้องรู้ว่าเรากำลังทำอะไร นะครับ แน่ แล้วทีนี้ก็เลยสวดอยู่บนรถ3ครั้งมีแต่พิธีใหญ่ก็ออกบนเลขรถผมก็พูดแล้วนะว่าโกโก้พ่อมดน้อยสื่อสารไปนั่งอยู่บ้านหลังไหนสวดบ้านหลังไหนก็ออกบ้านหลังนั้นนะครับ ก็ออกบ้านหลังนั้น แล้วก็พูดมาในเมืองลับแลมาเป็น10 ปี คุณแม่อยู่แม่สอดบอกว่าอาจารย์ครับ ทำมานานหรือยังทำอะไรแม่ สวดอย่างนี้มานานหรือยังทำ YouTube ถ้าทำ YouTube แล้วเปิดหน้านี่นะผมทำมาแค่2 เดือนอ้าว2 เดือนเหรอแล้วสวดอย่างนี้มานานหรือยัง คุณแม่ผมก็สวดมาตั้งแต่ผมสวดได้ตั้งแต่ผมบวชเป็นพระนะผมก็สวดมาเรื่อยๆ แล้วผมก็มาทำเปิดบุญสัมพันธ์เฉยๆเปิดบุญสัมพันธ์เผื่อมีใครสัมพันธ์เข้ามา เราก็มา ชี้แนะมาสื่อสารให้เห็นว่าความศักดิ์สิทธิ์ความสำคัญของพระพุทธเจ้าของบารมีในการทำต่างๆเนี่ยมีจริงนะแล้วเราก็เห็นผลนะแล้วถ้าใครติดตามผมมาย้อนหลังประมาณ2 เดือนผมก็พูดว่าบ้านเลขที่นี้นะผมไปทำพิธีมาผมไปทำพิธีมาผมไปทำพิธีมาแล้วก็ออกจริงๆขนาดไม่ต้องไปถึงที่วันจันทร์ที่8คุณแม่ที่อยู่แม่สอด80 ล้านนี้นะให้บ้านเลขที่มา290แล้วคุณแม่ก็เกิดวันที่12ผมว่าผมจะสวดเปิดดวงให้ท่านก็ยังมาออกเป็นรหัสไปลาว90 90 90ความศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่บทสวดและก็ใจสื่อถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรากำลังสื่อถึงโดยผมอาราธนาบารมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ประถมซึ่งมีท่านผู้หนึ่งให้คำชี้แนะว่าต้องเป็นองค์ประถมก็คือการเริ่มต้นของพระพุทธเจ้านั่นคือองค์ประถมและหลังจากนั้นมาเราก็อาราธนาพุทธเจ้าทุกๆพระองค์และก็5พระองค์สุดท้ายที่เราอาราธนาความศักดิ์สิทธิ์ก็เลยเกิดขึ้นและที่ที่จะไปที่ตรงนี้ถ้าตามบางสิ่งบางอย่างที่ผมรู้สึกว่าอาจจะได้ไปสวดเปิดพิธีเปิดทั้งดวงบุคคลเปิดทั้งดวงบ้านซึ่งตั้งใจไปในการไปเนี่ยค่อนข้างที่ต้องใช้ความว่าตั้งใจมากกว่าแล้วก็อยากจะไปบ้านเลขที่ท่านก็อีกเรื่องนึงยังไม่รู้นะผมไม่รู้นะว่าบ้านเลขที่ท่านนี้คืออะไรแต่ผมรู้ว่าไป13กับไป18กับ23นะครับนั่นแหละก็คือว่าอาจจะเป็นมงคลก็ได้ถ้าไม่ออกบ้านเลขที่ก็คือบุคคลในบ้านนี้ก็อาจจะมีความโชคดีก็ได้นะครับแต่ผมก็เชื่อว่าการทำมงคลหรือสวดมงคลต่างๆซึ่งเป็นการอาราธนากล่าวถึงพระพุทธเจ้านั่นคือความเป็นมงคลคือความโชคดีอยู่แล้วกว่าที่จะได้บางสิ่งบางอย่างมานะครับไม่อันนี้คือเพลงประจำตัวเอาไว้ฟังก่อนนอนเผื่อมีเวลาผมก็จะฟังก่อนนอนน้องบอกว่าธรณีกันแสงหรือไม่ใช่ธรณีกันแสงเดี๋ยวจะมาพูดถึงหัวใจของเพลงนี้ให้ฟังนะครับว่าราตรีประดับดาวผู้ที่พระราชนิพนธ์เพลงนี้ขึ้นมาก็คือรัชกาลที่7และถ้าเรารู้ถึงประวัติรู้ถึงสิ่งที่ท่านสื่อสารออกมาในเนื้อเพลงนี้ค่อนข้างที่จะรู้จิตใจของท่านว่าความโศกเศร้า การสละบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้บางสิ่งบางอย่าง โดยส่วนรวมแล้วเป็นไปในทางที่ดี ท่านก็ต้องสละ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนที่ท่านจะได้มาบรรลุธรรมท่านก็สละ ความสุขส่วนตัว สละราชสมบัติ สละความโลภความโกรธความหลงออก กว่าจะได้มาในสิ่งที่เป็นอยู่นั้น เป็นเรื่องง่ายอยู่นะครับ ถามว่าง่ายไหมง่าย แต่ต้องสละออกจากความเป็นมนุษย์ ปุถุชนธรรมดาที่ทำเพื่ออยากได้สิ่งนี้ ทำเพื่ออยากได้สิ่งนี้ แต่องค์พระสัมมา สัมพุทธเจ้าท่านทำเพื่อหลุดพ้น การได้มานั้นไม่ยาก แต่การรักษาสิ่งที่ได้มานั้นไว้กับเรา ยากแสนยาก ความดีเหมือนกันทำง่าย ได้มาง่ายๆแต่การจะรักษาความดีนั้นไว้กับเราตลอดเวลานั้น มันก็ยากเพราะว่าใจเรา ใจมันเปลี่ยน ใจเรามันคล้อยตามอารมณ์ที่ต่ำเสมอ การเดินทางแห่งธรรมะของโกโก้พ่อมดน้อย ก็ต้องสละหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นมนุษย์ออกไป ก็เลยเป็นครึ่งผีครึ่งคนอย่างนี้นะครับไม่ต้องแปลกใจว่าก็เป็นคนอยู่ส่วนหนึ่งนะ แต่ก็เป็นครึ่งผีครึ่งคนกว่าจะได้มาบางท่านฟังแล้วก็ร้องไห้ ผมบอกว่าไม่ต้องร้องไห้หรอกผมร้องมาก่อน บางอย่างมันก็ต้องสละ ออกไป แต่ผมก็เหมือนว่าผม มีกำลังใจที่ดีแล้วก็ยึดถึงบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะเดินมุ่งตรงไปเรื่อยๆเราก็ต้องการกำลังใจและบางสิ่งบางอย่างที่จะเดินแม้กระทั่งผมทำคลิปมีคนมาดูแค่คนสองคนแต่คน ท่านที่เข้ามาดู เป็นแนวทางแนวร่วมแล้วมีพลังใจ ผมก็เลยต้องทำให้ท่านเห็นว่าผมกำลัง จะเดินทางนะ เผื่อมีคนคิดถึง แต่คนที่ผมคิดถึงไม่ได้ดูก็อาจจะไม่ได้ดูก็ได้นะเพราะว่าคุณแม่ผมนี่บอกว่าแม่ไม่เคยมาดูคลิปหรอกทำให้ก็ทำไปแม่ดูให้หน่อยก็ได้แม่บอกแม่ไม่ดูไม่เป็น <laughs> อ้าวคุณแม่ก็อยู่ในโลกความเป็นจริงนี่ผมเปิดบุญสัมพันธ์ การได้มานั้น ไม่ยาก แต่การรักษาสิ่งที่ได้มานั้นยากยิ่งกว่า แต่เมื่อทำแล้ว ผมก็ไม่เคยคิดที่จะเสียใจในสิ่งที่ผมทำ เพราะว่าผมได้ทำเต็มที่ทุกอย่าง ผมไม่เคยคิดจะเสียใจ แม้ทั้งที่ผ่านมาสูงมาปุ๊บ ไม่เก็บสะสมทรัพย์เงินทอง หยิบจับเอาให้แม่ แล้วก็ แม่ให้อะไรก็ใช้ไป แต่เรานึกย้อนหลังแล้วเราก็มีความสุขใจ พอถึงวันหนึ่งคุณแม่ว่าแม่60 ปีละแม่เกษียณจัดการเอง ผมก็เลยอ่ะเอาให้น้องเขาจัดการ เราเป็นแค่บอกว่า มันเหลือไหม มันเหลือเท่าไหร่ดูนับดูอ่ะพอไหมจะทำอย่างนี้พอไหมพอ ถ้าไม่ใช่น้องก็มี เหมือนนี้อ่ะแม่นมชั้นโท มีอีกเด็กคนนึงที่มาอยู่ด้วยก็เป็นแม่นมชั้นเอกก็เป็นคนถือกระเป๋าให้ผมแล้วเราจะไปทำ ดูซิว่ามีเท่าไหร่ดู ซื้อพอไหมโอเคถ้าพอก็ไปเหมือนอย่างเมื่อวานน้องพอไหม พออยู่ไปได้แต่กลับยังไม่ได้โอเคไม่เป็นไรจัดการมา ไม่ใช่ว่าทิศศึกใหม่นะครับทรงนี้นะคุณแม่ท่านหนึ่งบอกว่าทิศศึกใหม่เลยไม่แม่ไม่มันไม่ใช่ทิศศึกใหม่เลยนะครับผมมีรูปแบบ ของผมอยู่นะเรียกว่าทรงผมอยู่ในดวงใจที่นะแต่ว่าไอดอลก็ไม่อยากใช้คำวัยรุ่นเพราะว่าเราอายุนะเดี๋ยวจะให้ดูปึ๊บโทษที นี่ไง รูปแบบของผม ไม่ใช่ทิศศึกใหม่แต่กำลังจะเตรียมตัวเข้าบวชใน ปกติบวชในพรรษานี้ก็เลยทุกพรรษาแล้วก็จะบางทีก็จะไว้ผมไว้หนวดเรื่อยเปื่อยตามเจตนาเราว่าเราจะทำอะไร ผมก็จะทำอย่างนี้ หนึ่งแหละแล้วทำแล้วแม่ชอบแล้วก็ตัดให้แค่นั้นแหละนะครับ พอละ17นาที แล้วมาลุ้นกันนะครับว่าบ้านเลขที่หรือว่าดวงชะตาท่านผู้นี้จะเป็นอย่างไรแต่ผมก็มั่นใจว่า พ่อหลวงปู่ผมมีความตั้งใจดี ก็ที่ผ่านๆมาหลายท่านฟังผมแล้วก็ ค่อนข้างที่จะใช่แม้ทั้ง18กับ23ท่านหนึ่งว่าฮะ เป็นรหัสบินไปนอย VIP แล้วนะจ้า18เป็นอะไรก็เป็นเงินเป็นทองหมดไม่งั้นผมจะเรียกผมว่าตัวเงินตัวทองเราจะบอกว่าเราเป็นเทพเจ้าโชคลาภมันก็จะเกินไปไอ้ตัวเงินตัวทองนี่แหละน่ารักดี นะครับ ใครที่ชอบอะไรให้ใครง่ายๆแล้วเกิดศรัทธาถ้าสมมุติว่า เครื่องบินคือเนื้อนาบุญที่เราเชื่อแล้วว่าบินได้เร็ว เราก็ได้ซื้อตั๋วไปบินแล้วก็ถึง1ชั่วโมง ถ้าเครื่องบินเปรียบเหมือนเนื้อนาบุญนะ เราเชื่อแล้วแต่บางคนไปเชื่อว่ารถไฟ วิ่งถึงเร็ว ท่านก็เชื่อสนิทใจท่านก็ทุ่มไปที่รถไฟ มันก็อาจจะเลื้อยช้าอยู่ ชั้นใดชั้นนั้นอยู่ที่บุญสัมพันธ์นะครับ การได้มานั้น ไม่ยาก แต่การรักษาสิ่งที่ได้มานั้นยากแสนยากยิ่งกว่า ไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ ไปละครับเดี๋ยวคุยกันใหม่นะทุกท่านสวัสดีครับ